สวัสดีค่ะพี่น้องกับเรากับช่องน้องรถเมย์นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหลังเวทีแล้วเป็นที่เรียบร้อย เอ้าทำไมสุภาพไปใส่นี่ สวัสดีค่ะแปรได้อะไรกิน ย่าไปไหน
ไม่ทราบ
ตอนนี้
ถ้าเดินมีคนติดตาม
อ๋อ เดี๋ยวยังนี่ ทำอะไรกันนี่
มันจะขึ้นไหมเอ้ย
โอ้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  เอานั่นแน่แน่ แน่ เนื้อกับเนื้อ เอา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  อุ้ยไปเด็กสุดว่าจะใส่หรอคะนี่
มันตะบัด
มาตะบัด วันนี้แมวล่ากำลังจะขึ้นนะคะ เอาคือฝ่าวแท้ สมเนือง คือว่าแจ้งหนางามๆแน่
ไม่ได้ฟ้าวใจเลยบ่แตง เดี๋ยวพอโจมาพอโจจะด่า
พอโจมาพอโจจะด่า
เขานอนหัวกระเตือน
โอ้ยอยากหัว อันนี้รถแห่ก็มานะคะวู้ไอ้ว่าเราใช่คุณนะ บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้นะคะ อันน้องเด็กหน่อยก็มาแล้ว เด็กๆก็มาแล้ว
ไปล้างไหนรุ่นส่วนมากอะ
น้องมานะสวัสดีครับ
หาล้างหมดนี่ล้างก็เห็นแล้ว
เอาคือร่างก็เห็น
แต่ว่าเอาไปเมียนไว้ใส่สิดิ
ที่บ้านทางเทิงบ่
ที่ละมาคำนอนหลุง
อ๋อ
นอนหลุง
พากันนอนอยู่ใส
นี่เขาไปเปิดของนอนอยู่นี่
อ๋อไกลๆ
เขา ออกเที่ยงกันอีกก็ไปอาบน้ำอีก
อ๋อ
ให้ออกเที่ยง
เพื่อนเขาออกเที่ยงนี่แหละ
อุ้ยไปจนว่าหาโมงแรงของยังออก
เที่ยงมืออื่น
โอ้
จะว่าเอาขึ้นเหรอเด้อเอาขึ้นไปกุญแจ
พอกลับไปขึ้นเหรอ
เอา
เป็นหยังเขาหู
ไปอาบน้ำ
เขาหูอยู่ไหมเขาเบิร์ดให้คือเอา ห้อง B8 ไหม
พี่วรชัยก็มา
สวัสดีครับผม
บาสมันนี้ไปรับรางวัลมาเลยพี่น้อง
รับรางวัลหัวตะมา
ยินดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เก่งมากเลย ได้รับรางวัลด้วยนะคะ วันนี้
น้องท่านในบ้านมาองค์หญิงท่านใน
มาแล้วค่ะลองไปของน้ำ น้องปวดเขาของน้ำปวดท้อง อันนี้เด็กน้อยก็กำลังจะแต่งตัวค่ะสวัสดีค่ะ
กินข้าวยังค่ะ
ว่าอะไรกินจ้าพ่อกินไป ฟ้าวฟ้าวฟ้าวสิบท่าน โอ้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  เหียลงเบิด พี่ตะพูไข่แน่นะคะ สมองไปแล้วสมองไปไปแล้วแต่ละคน
อยากนอนเยอะ
สวัสดีค่ะ น้องใหม่ไต่ดาว
สวัสดีค่ะ อันไหนเนี่ย ฮะ
มันรู้ดีหรอกแม่เจาเอาเจ้าข้างหน้าเขาบอเจ้าข้างหลังมันอันนั้นไง
โอ้แม่นไอ้ให้ไปหยิบข้างหลังกันลัดไว้บ่ให้มันลวงแม่สาว
หมายถึงว่าข้างหลังมันตัวสีบอะข้างหลังมัน ต้องไปหา
มัน
ต้องไปเอาแนวหนีบเขา ได้ยังกินเนาะจ้า
มาเด้อจ้ากินข้าวเด้อ ปลาแดกกับบุญเส้น เข้ากันมาบุ
ปลาแดกกับวุ้นเส้น ปลาแดกข้างๆแน่ๆนี่
ปลาแดกกับบีบักนาวใส่ผงชูรสใส่กับแซ่บ ครับบอกพริกดิบ
อ้าวกินง่ายแต่ว่าพี่น้องปลาแดกก็บอกพริกดิบ ปลาแดก
พุทธอยาก
ในวงเรา
อิหยัง
จุดหมายเจ้าคือปริญญา
ปริญญามันเดี๋ยวมันสิติด <laughs> ก็คือเราเมา หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยสิไปหาแนวกินกินข้าวแล้วไปหาเบิ่ง สั่งไต่ไปที่กะเริ่ม แต่งหน้าแต่งตาแล้วอุ้ยมาแล้วมือมี เอ้า นึกว่าแฝด มือมิกมาแล้วนะคะนักดนตรีก็กำลัง
มันธรรมดา นำมาหลอกเลย ของคน
ป้าคือเด็กหมองอยู่ดีแถวทางนี่ บอกว่าสิไปหากินหิวเขาอยู่จ้ะ อุ๊ยวันนี้เขาแต่งตัวเป็นไอ้เต้าเด็กอีกแล้วนะ
ไอ้เต้าเด็กไอ้เต้าเด็ก
ไอ้เต้าเกย์น้อยอีกแล้วนะวันนี้
ผู้ใด
นี่ไง วันนี้แต่งตัวเป็นไอ้เต้าเกย์น้อยอีกแล้วนะ
อยู่กรุงเทพเราออกสื่อบ่อยเราก็ต้องแต่งตัวก่อน
โอ้โห วันนี้มาแบบสไตล์
เพราะ FC มา
แม่นี่คือมักสุดเขียวๆจากขาวขึ้นของแม่แล้วใส่เลย
ไหน เออนี่สุดนี่สวย
เออ
เอียงก่อนแม่
แม่จากผิวขาวแล้วก็ใส่สุดสี
นี่มาขาวเถอะเหลี่ยเอ็นเอ็นอยู่
วันนี้เขารังแรงเวทีมาถึงสิมาเลยเนาะเป็นคลิปรูปมาเลยเนาะ
ถ้าแม่ใส่เนี่ยมันแนมบ่เห็นผิวเลยคนตึบเข้ากันเลย
โอ้ยคน มือว่านเด่นมือว่านในคลิปสองคลิปนี่ล่ะคนเบิ่งน้อยน้อย
ไม่ถ่ายอันไหน
มันบ่ได้ทายแม่นแล้ว
ต้อง
ก็เลยทาย
มาเร็วๆมาถ่ายปลาลูกคอก
ฮะ
มาเร็วๆมาถ่ายปลาลูกคอก
มาทายทั่วไปคือแม่นี่ทายแม่ทายพุทธไว้ดอกเวทีทายคนเบิ่งก็ทาย
แอนถ่าย
ทายไปเบิด
ทายอยู่หมดเลย
มันมีเวลาทายนี่เดี๋ยว
ถ่ายเบอร์
พี่น้องเพิ่นว่าทายโลดอันแม่ปี
มีแต่เวลา
มันตื่มกันไปเด้
ทายโลดทายหยังก็เบิ่งมันนะ
แต่ไม่ใช่ว่าปีคนดูเยอะมาก
บ่เยอะดอกเยอะหมู่บ้าน
เยอะ
เยอะจนแม่ปีถ่ายตลอด24
ก็มื้อนี้เยอะอยู่
แม่ปีถ่ายแม่
ชั่วโมง
<laughs> ตลอด 24อะ
ปีทำไมอัพเร็วจัง
เอาเร็วอยู่ได้ลูกมื้อนี้เร็วอยู่เด้
บางมือเน็ตแม่กะเล็บบางมือเน็ตแม่กะซา
บางมื้ออันอัพแต่2 ทุ่มตี 3ก็บ่มาบ่แล้ว
มันเป็นน้ำโทรศัพท์ด้วยเนาะ
แมน
Android นี่มันตั้งแอปอัพเร็วเลย
แต่ว่ามื้อนี้อัพเร็วนี่ข้าวเดียวปั๊บปั๊บปั๊บลง
แต่ของเสียนนท์นี่ใส่ประมาณ10 20ประมาณ100 150 G
เสียนนซีเทียคลิปแต่ละเทียแสน
แม่น แม่น แม่นของเรานี่ปังแห้งเด้
ของเราปังแฮง
อัพไว้พร้อมของผู้ขับบ่ได้ของเราอัพได้
แมน ของเราคืออัพได้บัวมันเราใส่สู่เครือข่ายบ่
โปรเราดีพร้อมเด้โปรเราแรงเด้
ยอดวิวแล้วดีบอกภาพเลย
โปรเราแรงเลย
แมนยอดวิวเราดีแฮง
ปังมาก
ช่วงของหันของแม่ก็ดีอยู่แต่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้
ของแม่คือกันช่วงที่หามื้อก่อนนี่เห็นบ่
แมนค่ะ
ยอดเบิ่งน้อยๆยอดหยังเพราะว่าอัพบ่ได้3 ชั่วโมงก็บ่ได้คลิปหนึง
ก็สิแม่นล่ะมั้งก็สิเป็นน้ำเม่นล่ะของแม่มัน
แม่นเป็น น้ำอันนี้เฮาสัญญาณเฮา
สิได้ไปเปลี่ยนโปรเน็ตใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง ของแม่พรของแม่ปิยพรนี่โอ้ยสุดยอดเลยคน
มื้อนี้สองมื้อมานี่ไวไวคักว่าตะกี้กดลงข้าวเดียว
อยู่ในกรุงเทพแม่มันเร็วแต่มีหมู่บ้านเด้อ
เออแม่นอยู่
สงสัย
วันนี้บ่ทันได้มีหยังให้ถ่ายอยู่
หมู่บ้านสงสัยเขาใส่สัญญาณ AIS อันพวกไลฟ์สดทีมไลฟ์สด
ทูบ่มีคืนวะ
บ่มีคลื่น
ของหนูอีหยัง
ทูว่าหวานบ่มีคืน
AIS ค่ะ
เอาหมู่บ้านของแม่ก็ได้อยู่เด้
บ่ของแม่มันได้อยู่แต่มันช้าไหม
หมู่บ้านก็ไวของแม่แป๊บเดียวเออไว
บ่ มันเป็นนำโทรศัพท์เหรอคะมันเป็นนำโปรแล้วแม่ไปเปลี่ยน
ทูกับบ่ค่อยมีสัญญาณปานใด
ขนาดว่าใส่ บักหลายอันนี้ได้นี่แม่ใส่จักเมกจัก
ของแม่มันเดือนละ 1,200เท่าไหร่ว่าจะเป็นแม่จำบ่ได้แต่ว่าราคามัน1,200เท่าไหร่นี่1,289บาท
เดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่อยู่ ได้ยังกิน
ซื้ออันหอยนางรมมากินของมาก
อู้พุ่นน่ะ
มีห้องน้ำบ่
ฟังแท้
เป็นแต่มีห้องน้ำบ่
ห้องน้ำอยู่ไสฮึ
กะผัดกะเพรา
บ่มีบ่
แม่น
อย่าว่าเถอะ
กับผัดกะเพรา
แม่มีห้องน้ำไหมวันเนี้ย
ไปข้างหลัง
อยู่ข้างหน้าเลยลูก
ข้างหลังข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังกับพี่ก่อน ข้างหลังเนี่ยเป็น
เอามาไว้นี่ก็ได้แบม
จ้าแม่ เอามันมีรีสอร์ทอยู่นี่บ่
แบบเลิศ
เอาบ่
แบบเลิศ
ข่อยขี่หารีสอร์ทว่าซั่น
นี่เนี่ยตึกนั่นตึกนั่นก็แมน ตึกนี่ก็แมน
อัน ไปถามมันโทรถามมันบ่ว่างกันเลยบ่นั่นบ่รู้ โหจังสิมาพักนี่เนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้นะน้องน่าจะมาออกออดิชั่นใหม่นะคะพี่น้อง
สระบุรีทำงานที่สระบุรีค่ะ
แม่สุภาพมาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน
รถเบ้รถหมาเนี่ยยังกิน
ถ้าไหนไปหาอยู่ว่าสิไปหา เห็นหมูหันอยู่ข้างหน้าตาแซ่บตาแซ่บ
ไปหาอยู่โอ้ยหาแต่หมูแต่หมานั่นล่ะ
เอามันจังอ้วน
เอาแนวยากินน้ำบ่ได้แน่
เอาก็กินเนี่ยแนวอยากกินน้ำบ่ได้ไหม
เอายากินน้ำได้แน่
เดี๋ยวไปหามาเบิ่งเดี๋ยวไปย่างหา
เออหิวข้าวอยู่
หิวข้าวอยู่กินกับหยัง
อยากจะสิกินกับหยังแล้วอันแนวยามากกันล่ะ
กินหยัง ปลาแดกปน
ปลาแดกป่นแก้ว
มันสิมีขายอยู่บ่
ลวกผักตำบักหุ่งทอด
มีแต่ลูกชิ้นนี่แหล้ว
ทอดปลา
อ๋อได้หอมค่ะอ้วนนี่อ้วนขึ้นมากค่ะวันนี้
เอาไปไปหาเลย
ไปหาเลย
เผื่อย่าด้วย
ขอตังค์หน่อย เขาบอกว่าเมื่อวานให้รถเมล์มาขอตังค์ย่า
เอ
ย่าไม่เห็นย่าเลยเมื่อวาน
เอ
ย่าไปไหนมา
อย่าก็อยู่นี่แหละ
ย่าอาบน้ำหรือยัง
อาบมาแล้ว
อาบแล้วเหรอ
มันก็จะมาอย่างมาอย่างแน่
หิวน้ำขอกินน้ำหน่อย เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตไปหากับข้าวให้คุณแม่สุภาพกันด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องรถเมล์น้ำด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ
จัดไป